ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด จัดมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ มีผู้เล่นจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิล และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ติดเข้ามาทีมละสองรายแหละครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเอ็ด นะครับ จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สาม สาม ครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับ สัปดาห์นี้ยกให้อังเดรโอนาน่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไร้ข้อผิดพลาดแถมมีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญ ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ตกเป็นฝ่ายตามหลังเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มล่ะครับ ผู้เล่นแผงหลัง สี่ คนครับ คนแรกยกให้ไทริกมิเชลนะครับ จากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสครับ ทำประตูแรกในรอบ สอง ปีกว่า มีส่วนสำคัญต่อชัยชนะของคริสตัลพาเลสในการบุกเอาชนะเบอร์ลี่ได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้แฮร์รี่ทัฟฟาโร่ครับ จากนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ ที่ฟอเรสสามารถเก็บคลีนชีทจากหนึ่งทีมที่เล่นเกมรุกดีที่สุดในลีกเลยก็ว่าได้ อย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ โดยได้ทัฟฟาโร่โดดเด่นสุดๆ มีส่วนร่วมกับการได้ประตูทั้งสองลูกของทีมนะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายังอยู่ที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ นั่นคือโอลูไอนานะครับ เกมรับทำได้ไม่เลว เมื่อเคลียร์บอลได้สี่ครั้ง และก็เข้าปะทะบอลสำเร็จอีกสามหนนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเจ้าตัวเป็นผู้เบิกสกอร์แรกให้กับฟอเรสต์ ขึ้นนำแอสตันวิลล่า ก่อนที่จะบดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เลยครับ ผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้จามาลลาเซลจากสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ จัดการลูกกลางอากาศได้แทบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้แบบฟุดฟิดหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ มาดูตรงกลางสนาม สาม คนกันบ้างครับ คนแรกยกให้บรูโน่ แฟร์นันด์สจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โชว์ความเยือกเย็นในการแต่งบอลจบสกอร์สุดคม แล้วก็เป็นสามแต้มสุดล้ำค่าของเอริกเทนฮาก และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้แหละครับ กองกลางคนถัดมายกให้แบร์นาโดซินวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จัดการเบิกสกอร์ในเกมที่ไม่ยากสักเท่าไหร่ของเรือใบสีฟ้านะครับ กับการปูพรมถล่มเดอะเชอรี่บอลหมัดราบคาบ หก ประตูต่อหนึ่งที่ลังเอติฮัดสเตเดียมแหละครับ ผู้เล่นกองกลางคนถัดมายกให้โชลินตันจากสาลิกาดงนิวคาสเซิล ฟอร์มของแข้งซัมบ้ารายนี้ในการเจอกับอาร์เซนอลยอดเยี่ยมเอามากๆเลยแหละครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่บ่งบอกถึงคาแรคเตอร์ของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในชุดนี้นะครับ มาดูสามประสานกองหน้ายอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กันบ้างครับ คนแรกต้องยกให้เขาเลยครับ เชเรมี่โดกูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นนะครับ ลากเลื้อยสุดสะเดายิงไปหนึ่งประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ไม่ต้องบรรยายอะไรให้มากความนะครับ นี่คือผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการมีส่วนร่วมกับ ห้า ประตูโดยตรงครับ ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีกับอีก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด วันเท่านั้น กองหน้าคนถัดมายกให้นิโคลัส แจ็กสันจากเชลซีนะครับ แม้จะพลาดโอกาสหลายครั้ง แต่สุดท้ายเป็นแจ็กสันที่กดแฮตทริกได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามแฟนๆเชลซีหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้แอนโทนีครับ ไม่ใช่แอนโทนีจากแมนยูนะครับ แต่เป็นแอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลเล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆ ทำงานคงเส้นคงวา แล้วก็สอยประตูชัยพาทีมคว้าสามแต้ม ในการเปิดบ้านเอาชนะไอ้ปืนใหญ่ไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ละครับ และนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเอ็ด ครับ คอบอลเห็นชอบหรือไม่ หรือเห็นใครที่ฟอร์มเด่นกว่า สิบเอ็ด คนนี้ สามารถกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม